สิ่งที่ประทับใจจากโครงการนี้ก็คือการที่เราได้ลงมือทำเองค่ะ
ได้รับความรู้มากมายและก็ประสบการณ์ใหม่ๆในการทำสื่อค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ดีมากค่ะ เพราะว่าสามารถนำไปปรับใช้ในการพัฒนานักเรียนได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วิทยาลัยชุมชนสตูลนะคะ ให้ความสำคัญกับ การสอนโดยใช้สื่อเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าสื่อการเรียนการสอนเนี่ยทำให้การสอนมีประสิทธิภาพ น่าสนใจทำให้การเรียนไม่เบื่อ และก็ผลสัมฤทธิ์ของ ผู้เรียนก็อยู่ในระดับที่ดีนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่ ทุกคนประจักษ์อยู่แล้วนะคะ ในความสำคัญตรงนี้วิทยาลัยชุมชนสตูลนะคะ จึงได้ทำโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น โดยมีมหาวิทยาลัยเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ทางภาคใต้ตอนล่างของเราเนี่ย ก็มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ เป็นแม่ข่าย โดยจัดกิจกรรม 2 กิจกรรมสำคัญนะคะ กิจกรรมที่ 1 การผลิตสื่อ ด้วยโปรแกรม Canva นะคะ ส่วนกิจกรรมที่ 2 นะคะ การผลิตสื่อใช้ในการเรียนการสอนศตวรรษที่ 21 เพื่อให้ครูผู้สอนในระดับโรงเรียนทั้งประถมและมัธยม มีความรู้ความเข้าใจ ในการใช้สื่อนำสื่อไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน แล้วก็ สามารถที่จะทำให้การเรียนการสอนมีคุณภาพ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เมื่อครูมีความรู้ความเข้าใจเบื้องต้น ครูก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างสื่อประเภทอื่น ๆ หรือในสาขาวิชาอื่น ๆ ด้วย ตรงนี้จึงให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็โรงเรียนที่มาเป็นเครือข่ายการพัฒนาของวิทยาลัยชุมชนครั้งนี้นะคะ มีจำนวน 10 โรงเรียนด้วยกัน ซึ่งเราจัดใน 2 กิจกรรมหลัก ในปีการศึกษา 2566 นี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประภัยพิษ ณ ทองนะคะ เป็นอาจารย์พิเศษสาขาการศึกษาปฐมวัย วิทยาลัยชุมชนสตูลค่ะ วันนี้ได้มาทำกิจกรรมโครงการอบรมการศึกษาพัฒนาการศึกษานะคะ ในกิจกรรมการผลิตสื่อนะคะ ซึ่ง มีคุณครูสปป.สตูลนะคะ เข้าร่วม ฝึกอบรมปฏิบัติการผลิตสื่อในวันนี้นะคะ ซึ่งสื่อที่ได้เตรียมมาก็จะเป็นสื่อเกี่ยวกับวิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ วิชาคณิตศาสตร์เหล่านี้นะคะ แล้วก็ ป๊อปอัพต่างๆนะคะที่ให้คุณครูผลิตไป นะคะ คุณครูก็จะไปบูรณาการแล้วก็ดัดแปลงนะคะให้เข้ากับเนื้อหาหรือจุดประสงค์ของหน่วยการเรียนที่คุณครูสอนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทางวิทยาลัยชุมชนสตูลนะคะที่ให้โอกาส ให้ความรู้ แพร่หลายในเรื่องของการผลิตสื่อนะคะซึ่งเป็นประโยชน์กับผู้เรียนเป็นอย่างยิ่งนะคะนอกจากผู้เรียนแล้วผู้สอนด้วยนะคะทำให้ผู้สอนเนี่ย <coughs> สามารถจะเตรียมตัวในการสอนได้ดีขึ้นนะคะ สุดท้ายก็ขอขอบคุณทางวิทยาลัยแล้วก็ทางคุณครูผู้เข้าอบรมทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูจำเรียงคงนวลนะคะ ครูโรงเรียนบ้านทุ่งวิมานนะคะ สอนระดับชั้นอนุบาลนะคะ ได้เข้าร่วมอบรมกับวิทยาลัยชุมชนนะคะ เมื่อวันที่ 24 กับวันที่ 25 ที่ผ่านมาค่ะ และทางวิทยาลัยชุมชนก็ได้ อบรมในเรื่องการทำสื่อแต่เป็นสื่อของระดับชั้นประถมศึกษานะคะ แล้วดิฉันก็ได้มาปรับเปลี่ยนให้เข้ากับบริบทของนักเรียนชั้นอนุบาลนะคะ จากเดิมนะคะ สื่อของประถมจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็เลยมาปรับเปลี่ยนเป็น ให้เข้ากับ ของอนุบาลนะคะ โดยการ ทำเป็นเกมจับคู่ เราจับคู่ภาพเหมือนนะคะ แล้วก็ทางวิทยาลัยชุมชนก็ได้สอนทำ pop-up ด้วยค่ะ ก็ได้ทำกันวันนั้นนะคะ ก็มาทำเป็น pop-up ผลไม้ pop-up สัตว์นะคะ และวิทยาลัยชุมชนก็ได้ ให้สื่อเรามา ชื่อว่ากล่องวิเศษนะคะ ก็ได้แนะนำให้นักเรียนเล่นนะคะ พอเปิดกล่องออกมา มันก็จะเป็นสถานที่ ใกล้ตัวของนักเรียนนะคะ อย่างเช่นโรงเรียนบ้าน โรงพยาบาล แล้วก็วัด ก็วิธีการเล่นก็คือได้อธิบายนักเรียนว่า ให้นักเรียนนำภาพบุคคล ต่างๆมาติดให้ถูกสถานที่ค่ะ ในการอบรมครั้งนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทางวิทยาลัยชุมชนมากนะคะ ทำให้ได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำสื่อเพิ่มขึ้น และได้นำมา ประยุกต์ใช้กับนักเรียนได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวไมซูรีเบนตาเล็บนะคะ ตอนนี้เป็นครูผู้ช่วยอยู่ที่โรงเรียนบ้านทุ่งวิมานค่ะ แล้วก็สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ระดับ ประถมนะคะ ประถมต้นแล้วก็มัธยมค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นครูผู้ช่วยเนาะเรื่องการทำทรงการทำสื่ออะไรต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในความสนใจของตัวเองอยู่แล้ว ทีนี้ สัปดาห์ที่แล้วได้มีทางโครงการของวชช.นะคะ ส่งหนังสือมาว่าสนใจในการทำสื่อไหมก็นี่ก็แบบยิ่งสนใจยิ่งดีใจยิ่งรีบตอบรับเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวเองสนใจอยู่แล้วเนาะทีนี้พอไปปุ๊บ ก็ดีใจไปยิ่งกว่านั้นค่ะเพราะว่าทางอาจารย์เนี่ยเขาได้สอนการทำสื่อเรื่องโฟนิกส์นะคะซึ่งโฟนิกส์เนี่ยเป็นสิ่งที่หนูสนใจแล้วก็สิ่งที่ใช้สอนกับนักเรียนอยู่ปัจจุบันอยู่แล้วนะคะในระดับนักเรียนชั้นป.1 ป.2 นะคะซึ่งเขาสนใจมากทีนี้ พออาจารย์ให้ทำสื่อด้านนี้พอลองนำเอามาใช้อะค่ะนำเอามาใช้ต่อยอดเนาะต่อยอดจากที่มีอยู่นะคะก็ยิ่งทำให้นักเรียนเนี่ยเหมือนฟื้นความทรงจำนะคะจากที่บางคนก็ลืมเลือนไปแล้วนะคะในบางส่วนของ เรื่องของโฟนิกส์นะคะพอใช้สื่อของอาจารย์เนี่ยเหมือนไป ยิ่งยังไงนะคะไปยิ่งรื้อฟื้นความทรงจำและทำให้นักเรียนเนี่ยจำนะคะแล้วก็สะกดได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้ มีโฟนิกอย่างหนึ่งแล้วอาจารย์ก็จะมีแบบวงล้อเรื่องหมวดหมู่ต่างๆนะคะก็คือเรื่องหมวดหมู่สัตว์กับหมวดหมู่ผลไม้นักเรียนก็ได้รู้คำศัพท์แล้วก็ได้จับคู่นะคะได้จับคู่คำกับคำศัพท์กับรูปภาพและทำให้นักเรียนตื่นเต้นนะคะแบบกระตือรือร้นในการอยากเรียนอยากรู้มากยิ่งขึ้นก็นั่นแหละค่ะความประสบความสำเร็จนะคะจากการใช้สื่อจากที่ไปอบรมมาก็ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางวชช.สตูลนะคะวิทยาลัยชุมชนสตูลนะคะและการอบรมในครั้งนี้ทำให้ หนูในฐานะครูผู้ช่วยนะคะเริ่มที่จะมีไฟในการอยากทำสื่อมากยิ่งขึ้นพอเห็นนักเรียนเนี่ยกระตือรือร้นในการเรียนสนใจในการเรียนก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสุพินดาชูศรีนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งวิมานนะคะ ยินดีนะคะที่ทางวิทยาลัยชุมชนสตูลนะคะ ได้ แนะนำ โครงการดีๆ มาให้กับโรงเรียนนะคะ ทางโรงเรียนเนี่ย ก็ยินดีมากๆนะคะในการที่จะได้ ให้ครูเนี่ยได้ไป อบรมศึกษา ความรู้ใหม่ๆ ที่ทางวิทยาลัยได้ มีโอกาสถ่ายทอดให้กับ คุณครูนะคะ กิจกรรมที่ได้รับมานะคะ คุณครูได้นำมาใช้ประโยชน์กับการเรียนการสอน ซึ่งสื่อต่างๆที่ได้รับมาเนี่ย เป็นสื่อที่มีคุณภาพนะคะ การจัดการเรียนการสอนเนี่ยเมื่อได้ใช้สื่อเหล่านี้ นักเรียนและครูนะคะ ก็ได้รับความสะดวกและก็นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้อย่างเข้าใจและก็สนุกสนานไปด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางวิทยาลัยชุมชนมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ถ้าคราวต่อไปโอกาสหน้านะคะ ถ้ามีกิจกรรมดีๆนะทางโรงเรียนก็ยินดีที่จะไปร่วมทุกๆครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะพวกเรานะคะสามารถนำสื่อที่อาจารย์ได้มาสอนพวกเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ให้กับเด็กในโรงเรียนได้จริงๆค่ะแล้วก็อยากให้มีโครงการนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ
วันนี้นะคะก็ได้ทำสื่อการเรียนการสอนนะคะ ก็ได้ความรู้มากมายนะคะ ทั้งสื่อ pop-up และก็
แค่ครึ่งวันนะคะ ไม่รบกวนเวลาพักผ่อนของอาจารย์นะคะ
สื่อในการ ติดอันนี้นะคะก็สามารถนำไปใช้ความรู้กับเด็กๆได้ค่ะทำให้เด็กสนใจการเรียนการสอนมากขึ้นค่ะ
ครึ่งวัน ทานข้าวเที่ยงเสร็จก็กลับบ้านได้เลยค่ะ คุณครูจะได้พักผ่อนนะคะเสาร์อาทิตย์
ถ้าเราสอน ตามกระดานอย่างเดียวนักเรียนจะไม่ค่อยสนใจ แต่ว่าสื่อนี้สามารถนักเรียนสนใจมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ